หนุ่มๆบิน AB ให้ลูกค้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับโอ้บินง่ายนิดเดียว
ที่เหลือล่ะ
ยากหมดเลยไปดูอ่าครับบินยังไงไปดูอย่างแรกนะครับเราเลือกเป็นโหมด
อ้าว
AB ก่อนตรงนี้ทีนี้ก็จะให้ตั้งค่าใช้งานนะครับเราก็ตั้งค่าไปปกติเลยเหมือนที่เราใช้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราจะ take off โดรนขึ้นไป
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของ
เราจะบินไปจุดข้างหลังนี้ก่อน ไปที่ตำแหน่งนะครับที่เราจะตั้งกดปุ่ม A ต่อไปเราหมุนไปที่จุด B นะครับโอเคเสร็จแล้วดูแนวให้ตรงกด B มันจะได้แบบนี้มามันเอียงไปด้านซ้ายเราต้องการให้มันอยู่ด้านขวาเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนทิศทางแบบนี้ได้ว่าแนวไม่ตรงผมสามารถกดแล้วก็เป็นแนวได้
เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แล้วกดถูกมันก็จะไปคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับพอเราตั้งอะไรเสร็จแล้วปุ๊บน้ำยงน้ำยาเรียบร้อยกดเริ่มต้นเขาจะบินเริ่มทำงานสไลด์มันก็จะบินฉีดวนอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆ
ระมัดระวัง
สมมุติถ้าเจออุปสรรคนะครับ stop ก่อนกดถอยหลัง
หยุดชั่วคราว
แล้วผมบอกว่าผมจะย้ายไปแถวที่สองผมกดจุดแถวที่สองผมรู้ว่าข้างหน้าสมมุติข้างหน้ามันมีอุปสรรคตรงนี้นะ กลับไปจุดที่สองกดประวัติย่อมันจะข้ามเส้นไปเลย
การดำเนินงานต่อ
AB ครับง่ายๆ สนใจติดต่อแฟนธอมโดรนเกษตร
ด้านบนเลย
อย่าลืมมานะ
ไปดูกัน